สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้า มื้อนี้ก็อันเฮาก็จัดโต๊ะจัดตั้งเมี่ยนเมี่ยนถาเด้อพี่น้องเด้อ อืมอัน แม่น้อยเมี่ยนโต๊ะเมี่ยนตั้งเสร็จโต๊ะเสร็จตั้งไว้ถ่าถ่าหับอัน เอฟ ซี เพิ่นสิมาอุดหนุนร้าน ร้านแม่น้อยเพิ่นสิมาเยี่ยมยาม เอฟ ซี ผู้เก่าอะไรจ้ะพี่น้องลูกติ๊กคนสวยเฮาหั่นแหละอันนั้นผู้อันนั้นคนสวย ใจบุญนั่นแหละเพิ่นสิมาเยี่ยมยามมาอุดหนุนร้านค้าเซเว่นอัน หลังบ้านของแม่น้อยเพิ่นสิมาอุดหนุนเพิ่นว่าเพิ่นโทรหาแล้วว่าเพิ่นอันนั้นเพิ่นกำลังเดินทางมาเพิ่นกำลังฮอด อันฮอดครึ่งทางแล้วน้องโกมแล้วเดี๋ยวก็ฮอดดอกพี่น้องไอ้ข้าวเดียวเราก็ฮอดดอกเดี๋ยวเรามาฮอด ถ้าเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิ อุดหนุนไปหยังแหน่ก็บ่ได้มีหยังเพิ่นดอกเพิ่นก็สิอุดหนุนแต่ น้ำกับเสียบออกเสียบเอ็นเหล้าเบียร์นี่ก็เพิ่นก็กินบ่ได้เพิ่นก็ยันแต่ ฟังเบิ่งเบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เบากะหน้ามาอันซื้อเพราะ
สบายดีพี่น้องมาเส้นเอ็มร้อยก่อน
เอาเอาเอาบ่ได้ยาก มาเซ็นเอ็มร้อย
ร้านเคยกู
เอาโลดเอาโลด
เส้นอยู่นะ
เซ็นโลดน้ำบ่ได้ยากนะ
โอ้จับเอานะแม่จะจะเอาตัวใด
สมวยชวนซิมยังบ่ได้อาบน้ำบ่นุ่งเสื้อยายอีก
ยังสบายดีพี่น้อง
ยังบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ยเสียงจนแหบไห้เมื่อคืนนี้
ใส่เสื้อยา เบื่อชีวิตว่ามาแล้วก็มัน
อย่าอย่าอย่าอยากถอดเสื้อรถได้ไหม
หึน พอจะเข็ดเลือดตกโค้งพุ่นละนี่ บ่เหลือใจ
อันนั้นเดี๋ยวเอฟ
บ่เห็นหน้าแล้วดอกเนาะพี่น้องเนาะตาบวมเบิด
ซีเพิ่นสิมาเยี่ยมยามเพิ่นสิมาอุดหนุนห้านค่ะเซเว่นน้อยจึง
เออมือนี่บ่
อะไรคือเป็นตะแพงแต่ว่าอะไรงามอะไรเนาะคักอะไรเนาะเลย
กำลังออกมานางติ๊กนั่นแหละ ฮะ
คักอะไรเฮ็ดแบบนี้ฮะ
เนาะ
อืม
คักเนาะเฮ็ดห้านเซเว่นน้อยนี่
เออพอดีงามเหมาะแม่แล้วนะ
มีผู้เออพอดีหมอแม่เนาะสมวยเนาะ
แม่น
น้องนัดอยู่บ่
อยู่ เส้นน่ะ
ไม่เห็นไฟสาก
ใช้สากสีหยัง
เอื้อยติ๊กเพิ่นก็มาเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
อันนั้นเลือดแป้ง
มากับหมู่เพิ่น สามสี่คนมีแต่ผู้งามๆพี่น้องเอ้ย ซื้อเลือดเปาะเลือดแปลงมา ซื้อกันกินเพิ่นเอามาฮอดสามโมงก็สามโมงอันนี้พี่น้องเอ้ย แต่งพาขอกพาเขามา กินพี่น้องเอ้ย ปิ้งกอกปิ้งไก่ สิกินข้าวก่อนเพิ่นมาแวะก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นซื้อเลือดแปลงมาเฮ็ดเด้อจ้า มีหมู่เพิ่นพร้อมมีเอื้อยฝนพร้อม <laughs>
อะไรเนาะ
ทางนี้ก็สับปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย
อืมขโมย สับเป็นไก่เพิ่นก็มาฮอดเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
ลูกติ๊กลูกฝนนะก็มาฮอด เราคนจีนเนาะ
ลูกสาวแม่น้อยมีแต่คนงามๆเด้อพี่น้อง
ออกลูกให้งานสติ๊กเนาะ
老挝的说的一样，这个的说ขนมขนม
鸡精也是卡农吗？到你吧。
มีคนจีน
เออ
ไม่ใช่
ค่ะ
不对
这里我的卡农不？
จานใหญ่
不对
ใหญ่พดอาจารย์ตัว
那你
ขนม
คานอ
卡农这里卡
ตัวน้อยบ่ได้
เออใหญ่พดนะ
农，这里卡农。
对
ใหญ่
อ๋อ
我，
ขนมกับขนม
你这里只กิน
จานมันก็
กิน那个叫什么？马木
เออ
马木กินตัวนี้
กินกับมะม่วง
ต้องเรียนว่า
บอก
มาม่วงเราอะ
เออ
ขนมกับขนม ข้าวปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย
จานห้องนะลูก
เรากินบอก
โอ้กิน
เราบ่กินเลือดบ่
喂，是你说的是是你说的是锅
กินแล้วเพื่อเลี้ยง
เอาละ
是吗？嗯，
ซื้อแล้วเพื่อเลี้ยง
啊？
你不说你说的是锅吗？
ไอ้ฝุ่นก็ออกลูกเรียบร้อย
ตอนเนี้ย
เขากินเหล้าเขากินหลายแต่กิน
เสื้อเมีย
เคยกินมันบ่ซื้อโกมา เนี่ยเคยซื้อมา
เรากินกินเลี้ยงปันว่าเบิ่งคนละ
คนเวียด
你说不是刚刚说的是锅了吗？
不是我刚刚说的这个意思，的米啊，就是满了，
ฉันชอบเขาไม่ได้ชอบเขาเพื่อน
อ๋อ
就是满了，这里会露出来，满了，
ฉันเขาบ่อัดเขาเห็นอันแล้วแล้วเขาบ่อัดตาอัดนั่น
是不对的。
เตรียมถ้วยเตรียมจานพี่น้องเอ้ย
印巴做的我跟你讲。啊，拜拜，
ไอกิน
拜拜。
สบาย เรากำลังเรียนเว้า
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยมาฮอดแล้วซื้อเลือดแป้งกับปิ้งไก่เนาะกับอัน
บ่ได้ถ่ายรูป
ยำกับ
ยันบ่เป็นฮู้เจ
ขนมกับ
เป็น เป็น เพราะว่าเรากะให้สำนี้เลยเด้
กุ้งแช่น้ำปลา ซื้อมาฝากพี่น้องไว้มันกินน้ำกันนี่แหละเพิ่นว่ามาอุดหนุนร้านเซเว่นน้อยแม่น้อย
อันนี้หวานบ่
เซเว่นหลังบ้าน
อันนี้หวานหวานในหนึ่ง
มีปลาเดียว
เพิ่นก็มานำกันสามสี่คนลูกติ๊กกับลูกฝนที่ว่า
บ่มีปลาแดกกะปิ มันนี่บ่มีอันนี้บ่มี จะกินตัวนี้
กินเนี่ย
เราบ่เข้าใจภาษาลาวเนาะเรากัน
กินไก่
ขายปลาเราปลาเกเหลา ขอบใจเลย 谢谢你太好了，
เอากินก่อนกินก่อนละ
这叫人美。这个什么主上什么啊？
โอ้ยเย็นเนาะ
เอาเข่าบ่ติ๊ก บ่ได้สิเอาเข่าให้
กินหมดนี่
โอ้โอ้ข้าวกิน
ไอ้บ่ฮู้
เจ้ากินวะ
กิน
เจ้ากินข้าวกิน
กลัวไปนักกันระยะ
เจ้ากินบ่
ออกลูกแล้วกันมีแต่ผู้อันนั้นหุ่นดีคือเก่าสวยๆงามๆคือเก่าออกลูกกับลูกผลกะ
ยังบ่งามแม่น้อยนะกล้องยังไง
<laughs> มันก็สิค่อยลงอะไรฝนเลยหัดอันน่ะได้มันก็ลงแหละ
คนหนึ่ง
เน้นน่ะท้องนางติ๊กนั่นแล้วก็
มานั่งน้องอ่ะ
แวบเนาะ ได้ลูกเอายกไปทางกูลูก เอาไปทางติ๊บให้ฝนเลยลูก เอากินข้าวก่อน กินข้าวเรียบร้อยจังมานั่งกัน ห้องอ้นใหญ่มากเลยเนาะ
อันนี้มันใส่ไปยัง
นอนว่าเพิ่นตะกี้นี่ฮะ
ยำเขาบ่ใส่เนาะเจปลาแดก
我没有吃过这个，
บ่ได้ใส่ปลาแดก
我谢谢，对，我不我吃，
บ่มีปลาแดก
เออ เราบ่กินข้าวเหนียว หมู่คนจีนเพิ่นก็มานำเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเอาหมู่
我哦，对，谢谢。这这个用老话你看
จีนมา
อะไรยัง
吉隆关，
อ้าวเอ้ยมาได้กินข้าวมาเอ้ามานั่งกินน้ำกันตัว
มา มานั่งมานั่งมานั่ง
มานั่งพี่นัดมานั่งพี่กันนะมานั่งข้างเนี่ย
มานั่งไว้น้องลาไหม
น้องนัดมานั่งนั่นลูก
โอ้คนไปต่อคนตายวะ
เอส
เอาพอวัน
ใช่
มาไหมมานั่งนำ
เราเรา
ลูกเหรอมา
เราสีหัวสีแค่
嗯，唯一跟中国很像的就是都吃辣椒，
บ่กล้านั่งอายพอวันก็ได้
有的地方不吃辣椒，还可以，就是就是挺辣。
น้องนัดสบายดีแหละ
เจ้าบ่ได้บ่คือบ่มานั่ง
嗯，我跟你说，第一次吃的
เออเดี๋ยวเขาจะไปนั่งพุ่นบัดกินนั่งก่อน
是在一个朋友家，
มันแดดส่งมาได้ในนี่ได้
他煮了那天
ตามนะ
我不给，
นั่ง
กินหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งเออ
แม่น้อยก็ เป็นมืออันน่ะมือกล้องเด้อพี่น้องเด้อ
เออกินอิ่มแล้ว
แดดส่งมาส่งมาไหลมาไหลมาทางนั้น
เบบี้คอย
อ่าแรงๆทางแรงแดดเอาเอาสมวยคือบ่ไปนั่งกินนะเพิ่น
ภาษาลาวบ่เข้าใจ
เออเปิดนั่งแล้วมันนั่นมันแดดมันอยากแหย่เพิ่นน่ะนะ
เจ้าไปสอนภาษาจีนให้เบบี้
ยังเบิ่งบอกอยู่
บ่ได้ล้างโหละกายอย่างนี้
我教你中文，
你教我老挝语吗？
他的小孩，他的小孩，
โอเค
ทางกระทายพี่น้องไง
我跟你说，小孩也不知道英文，也不知道这边
เลือดแป้งหั่นได้ฮะติ๊กซื้อมาลูก
的
ห้านนั่น
อันนี้ก็
เรียงก็บอลเก่า
อ่าอันนี้ก็
เออ
นี่
ห้านพุ่นแซบห้าน ตลาดน้อย
你ตาแค่ตาแค่แบบบ่อืมไม่หยัง
เออ ตลาดแรงนะ
เจ้าแค่เป็น
แค่แบบบ่ อ่านี่ เราอะวะไม่หยัง <laughs> ไม่หยัง <laughs> 还不，不在，阿海
น้องนัดคือนั่งซื่อๆกินไหมลูก
阿海不是样拍的了，不在。
ห้องสะอ้นไม่ มาห้องเอาอันนั้นเอาสะอ้น มากินข้าวนำพี่น้องเอ้ย ห้องเมฆฮะก็ตื่นเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นสิออกมา แดดไล่พวกเพิ่นแล้วเนี่ยนะ
แพ้ได้แพ้แพ้
啊，
เอายี่
比方说这个哈，比方说这个
นัดแดดกันได้ลูกเอาไปไว้แล้วก็อันนั้นเย็บข้าวห่มเลย
会辣哦，อันนี้ สี่พันสองพัน
แดดได้ติ๊กเอ้ยในนี่ฮะ
คุณจริงห้าพันนี่ 就想跟你说玩，
โอ้ยนั่งข้างขาของผม
อ่าไอ้เมฆคนหล่อมาเลยมามา
然后
กินข้าวเออมากินข้าวก่อนน้องท้อง
แก้วแม่
กินได้ก็ได้เบียร์ได้สองสาวเพิ่นนะ
มาจะสว่าง
เพิ่นสิมากินเบียร์เพิ่นว่า
เมื่อคืนนี่ก็เมื่อแก๊สหนึ่งมีแต่พวกกันให้ลูกอ่อน
ไป
สบายดีพี่น้อง
เอาเอามานั่งกันสิ
เมฆ มาพี่มามาพี่มาแม่ เอามาสิอุ้ม
โอ้เจ้ากล้องอยู่
เอา
กล้อง
จับกระอุ้มมือหนึ่ง
เด็ดแล้วบ้านนี้เนาะมีสอง
แม่น้อยก็ ปิ้งเอ็นอยู่พี่น้อง
นี่มันผู้ชาย
สองสองเดือนกับสามมื้อ
สมุนก็มานั่งนะพี่น้อง
กินกิน
น้องเมฆพร้อม
กินน้ำกันข่าวมาหน่อย
โอ้กินเลย
สุดนะบางโต้กับบไดใส่ใส่บ่ได้เลย
จะโลเลย
หาโลครึ่งหาโลหาไปกันปิด
เออตัวนี้
ทางนี้กา
แก๊สหนึ่ง
ปิ้งเด้อพี่น้องสวัสดีเพิ่นสั่งหาสิบไม้เด้อจ้า
สั่ง ปิ้งห้าสิบปิ้งพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเหมาให้ มีแห้งเด้ ตอนนี้เฮาสิได้หมด
แม่น
สองสี่หกแปดสิบน้องนัดก็ย่างเอ็นเด้อพี่น้องเด้อ น้องนัดย่าง ทางเซาสี่บ่ลูกโอ้ทานคุ้มเด้อเอาใส่หลายๆรถเพราะว่าอันนั้นเพิ่นสั่งห้าสิบไม้ ห้าสิบไม้เพิ่นสั่ง
อุ้ยแบบ
สะท้อนกับแสงแดดพอดีเลยตอนนี้
แจ็คเดือนแล้ว
สมวยเขาบอกมานั่งพี่ <laughs> น้ำบ่อาบ
ปันไดดอก
<laughs> มานอนเฮือนเฒ่าแม่เมื่อคืนเพิ่นกันเลย
บ่ได้
哇，过几个月你
อาเมฆก็มาแจมเด้อพี่น้องเด้อมา
กินเบียร์จึงได้ที่
เออกินเบียร์จังได้ที่เนาะ
现在还小，上了满了三个月以后就可以推出去玩。
กินบ่เข้านะอ้น
啊，
กินข้าว
ว่าคนเราลูกยังน้อยได้เดือนเดือนป้ายอย่างแบบพาเที่ยวแบบ รอได้เนาะมันขึ้นมาได้เพราะว่าอยู่เราเป็นการไปได้
呃，就是就是老挝就是生下的小孩都可以抱出去玩。
ฮะ
นางไม่ล่าแฟน
พังบ่ออกไปภาษาจีน
ลูกมันแรงบอดเดือนหนึ่งพาเพาะเลย
ยูยูจิน是呃满一个月之后就可以抱出房间，满三个月之后才可以出大门。
เข้าใจบ่นางอ้น
就像就是没有满三个月带出去
เออฮะนาง ติ๊กแล้วเข้าใจเนาะเรา
比较娇气。
ภาษาจีนเด้อพี่น้องเด้อ
我们那里的小孩就是
เอากับพี่
啊，就是要买鞋子啊，买衣服、买帽子、买袜子，穿的很多。
嗯，在中国的太热嘛，老挝的。
呃，也有夏天，现在也热，
เอ้ย
对，也热。给你看一下我
ช่วงงาม
ง่วงนอนบ่
มีว่าโมงอยากนอนแล้วเออเจ้าคิดอันนี้เนาะคาราบาว
กินคาราบาวเพิ่นไว้ง่วงนอนอ้นก็ได้ เอฟเอ็นเนาะก็กำลังขึ้น กำลังเริ่มสิมีกลิ่นหอมพี่น้องเอ้ย เบิ่งอีตาเมฆก็อยู่นำแม่เฒ่าหมวยพุ่น ตาเมฆน้อย
นอนขนาด
ฮะ อยากนอน
กาแฟนมอยู่ในใส่
กินข้าวเพเลยวินหัวได้คันคันทำไปกินนั่นกินนี่กินเหล้ากินเบียร์ใส่
กินอันนี้เลยเนาะ
บ่อันนี้ไข่แน่นะอ้นเนาะสวงอยู่ดอกเนาะ น้ำวิตามินซีนะอ้นเลยมันสวงหาสีส้มนะ เออนะสีแดงอ่ะเมฆเอ้ย เมฆเอ้ยเมฆน้อยเอ้ยเออ
จักโมงเลยเนาะ จักโมงไงนั่น
โอ้สามโมงปลายอย่าได
โอ้จนนั้นก็สิได้ไปต้มข้าวแล้วในข้าวเบิดแล้วต้มวาน เออวานซืน
ต้มจะไว้
ไปต้มไปถ่าไหม
บ่บูดบ่ มันบ่มันน่ะบ่
มันบ่บูดบ่
คือเฮ็ดมือต่อมือโลน่ะ
เอาใส่ตู้
เพิ่นเฮ็ดข้าวให้ลูก
ลูก
ใส่ตู้
ตู้กะยามันบ่สดเฮ็ดต้มมือต่อ
โอ้
อืม
มือ
แซ่บคือกัน
แช่ไว้บ่อ้นคันว่าต้มแล้วแช่อ้าว ภาพเป็นหยัง
เฮาต้มตอนเช้าวานนี่เออวานซืน มาป้อนมื้อเช้านี้ ก็เบิด
ของเพิ่นกินหลายเนาะคันสิเว้าเนาะ
ต้มเทื่อละกำนี่นะ
เออข้าวเจ้าเทื่อละกำ
เทื่อละกำมือ
กับใส่แครอทแครอทมันฝรั่งไข่ ใส่ผักอันนั้นให้เพิ่นเด้
อันนั้นซุกไว้แล้วเขาเขาหุง
ใส่ผักให้เพิ่นอันนั้นได้แล้วขี้แล้วจังเขียว ผักตำลิงนั่น ใส่รสก็ได้ผักตำลิงนั่น แม่ก็ไม่เฒ่ามวย เอาลาไปก่อนนะจ้าคลิปนี้ก็ฝาก
เต็มกันน่ะเนาะ
อันขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อพี่น้องเด้อลาไปก่อนจ้าบาย
แม่มันก็บ่ยิ้ม นี่โอน
นะ